คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่า พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า บุญไม่ใช่สิ่งที่จับต้องได้ด้วยมือ ไม่ได้เป็นเพียงแค่ก้อนเงินก้อนทอง หรือพิธีกรรมที่ใหญ่โต หากแต่คือกระบวนการกลั่นจิตใจให้ใสสะอาด ฟังดูย้อนแย้งดีนะครับ เพราะคนจำนวนมากกลับเชื่อว่า ยิ่งให้เงินมาก ยิ่งได้บุญมาก หรือทำบุญครั้งเดียว แก้กรรมได้ทันที ทั้งที่จริงแล้ว บางทีเพียงแค่เราหายใจเข้าออก ด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ ก็อาจได้บุญมากกว่าการทุ่มเงินสร้างวิหารเสียอีก แล้วตกลงบุญแท้คืออะไรกันแน่ และทำไมความเชื่อบางอย่างเกี่ยวกับบุญ กลับทำให้ชีวิตเรายิ่งวนเวียนอยู่กับความทุกข์ วันนี้เราจะมาค้นหาคำตอบนั้นไปด้วยกันครับ คุณผู้ฟังที่รักทั้งหลาย เคยรู้สึกบ้างไหมครับว่า แม้เราจะพยายามทำดีเท่าที่จะทำได้แล้ว ตื่นเช้าก็ใส่บาตร วันพระก็ไปวัด ร่วมบุญกับวัด โรงเรียน โรงพยาบาล ทำบุญวันเกิดทุกปี สวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน แต่ลึกๆในใจ ก็ยังรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่าง ยังไม่พอ บางคนอาจรู้สึกว่า ทำบุญแล้ว ทำไมยังมีปัญหาอยู่ ทำไมชีวิตยังไม่เบาขึ้น หรือทั้งที่ตั้งใจดีแท้ๆ แต่กลับมีเรื่องหนักใจมาให้เจออยู่เรื่อยๆ บางทีมันเหมือนกับว่า เรากำลังตักน้ำใส่ตุ้มที่มีรอยรั่ว ตักไปเรื่อยๆ ทำดีไปเรื่อยๆ แต่บุญที่เราคิดว่าสะสมไว้ กลับไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงภายในใจเลย หรืออาจจะเหมือนกับการพายเรือกลางแม่น้ำเชี่ยว ทั้งที่ออกแรงเต็มที่ แต่เรือก็ไม่เคยไปถึงฝั่งเสียที บางครั้งยิ่งเหนื่อย ยิ่งหมดแรง ยิ่งเริ่มถามตัวเองว่า ที่ทำอยู่ทั้งหมดมันพอหรือยัง หรือเรายังขาดอะไรบางอย่างโดยที่ไม่รู้ตัว ซึ่งถ้าคุณผู้ฟังรู้สึกแบบนี้อยู่ ขอให้รู้ไว้เลยครับว่า คุณไม่ได้คิดไปเอง และไม่ได้ผิดอะไรเลย เพราะสิ่งที่คุณทำอยู่ทั้งหมดนั้น เป็นสิ่งที่น่าชื่นชม เป็นกุศลกรรมที่ประเสริฐ แต่บางครั้ง แม้เราจะตั้งใจดี หากความเข้าใจในรากของบุญ ยังไม่ตรง ผลที่เราเฝ้ารอ ก็อาจยังมาไม่ถึง ยิ่งในยุคนี้ครับ ความเชื่อเกี่ยวกับบุญถูกเผยแพร่ในหลายรูปแบบ บางคนเชื่อว่า ยิ่งให้มาก ยิ่งได้มาก บางคนเชื่อว่า ต้องถวายของแพง ต้องไปร่วมพิธีใหญ่ บางคนก็หวังว่าทำบุญใหญ่ครั้งเดียวจะช่วยล้างกรรมทั้งหมด ไม่แปลกเลยครับ ที่คนจำนวนมากจะยึดสิ่งเหล่านี้เป็นหลัก เพราะเราเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆ เห็นผู้ใหญ่ในบ้านทำ แล้วบอกว่า นี่คือทางไปสวรรค์ เราก็เลยทำตาม เพราะคิดว่านี่แหละ บุญที่แท้จริง แต่เมื่อทำไปเรื่อยๆแล้วใจยังทุกข์ความเบิกบานที่ควรจะเกิดจากบุญกลับไม่เกิดคำถามก็เริ่มดังขึ้นในใจว่า หรือเราทำผิดหรือเราทำไม่ถูกจุดหรือว่าที่เราเชื่อเกี่ยวกับบุญมันอาจไม่ตรงกับที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ ถ้าคุณผู้ฟังกำลังมีคำถามเหล่านี้อยู่ในใจ เชื่อเถอะครับว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ และเมื่อเราเริ่มสงสัยว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นแท้จริงแล้วคือบุญหรือเปล่า เราก็กำลังเปิดใจให้ได้เรียนรู้ธรรมะที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีกระดับ และในตอนถัดไปนี้เองครับ เราจะมาร่วมกันสำรวจดูว่า อะไรคือความเข้าใจผิด เกี่ยวกับบุญที่ฝังอยู่ในใจคนจำนวนมาก และพระพุทธองค์ทรงซ่อนเรื่องบุญไว้อย่างไรกันแน่ สิ่งที่คุณผู้ฟังทำมาตลอดไม่ว่าจะเป็นการตักบาตรตอนเช้าร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสร้างโบสถ์สร้างโรงเรียนหรือการถวายของดีๆให้พระข้าพเจ้าขออนุโมทนาและชื่นชมในเจตนาเหล่านั้นจากใจจริงเลยครับเพราะการให้ไม่ว่าจะมากหรือน้อย หากทำด้วยความตั้งใจที่ดีย่อมเป็นกุศลเสมอ แต่วันนี้ข้าพเจ้าอยากขอชวนให้เราเปิดใจ ลองมองอีกมุมหนึ่งที่ลึกขึ้นเบาขึ้น และอาจเปลี่ยนคุณภาพของบุญที่เราทำไปอย่างสิ้นเชิง คุณผู้ฟังเคยสังเกตไหมครับว่าบางคนบริจาคเงินหลายแสนหลายล้านแต่ใจยังหงุดหงิดยังว้าวุ่นยังเหนื่อยเหมือนเดิมขณะที่บางคนไม่มีทรัพย์มากมายแต่กลับยิ้มแย้มเบิกบานและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเหตุผลเป็นเพราะว่าบุญไม่ได้อยู่ที่ปริมาณของสิ่งของ แต่คือคุณภาพของเจตนาที่อยู่เบื้องหลังการกระทำนั้นต่างหาก ในพระพุทธศาสนา เราเรียกสิ่งที่มีลักษณะแบบนี้ว่า ปุญญะ แปลว่า สิ่งที่ชำระจิตให้สะอาด ไม่ใช่แค่สิ่งที่เราหยิบยื่นออกไป แต่คือกระแสของจิตที่ส่งออกมา อุปมาเหมือนกับน้ำหอมครับ ถ้าเราหยดน้ำหอมลงในภาชนะสะอาด กลิ่นก็จะหอมชัดเจนแต่ถ้าเราหยดน้ำหอมลงในภาชนะที่มีคราบมัน กลิ่นจะไม่เหมือนเดิมเลย การทำบุญก็เช่นกัน หากทำด้วยใจที่มีโลภโกรธหรือหลงเป็นพื้น แม้จะเป็นการทำบุญครั้งใหญ่ แต่ใจกลับไม่โปร่งโล่ง ผลของบุญก็อาจไม่กลั่นออกมาอย่างเต็มที่ บางคนทำบุญด้วยความกลัวกลัวบาปจะตามทัน กลัวชีวิตจะพังกลัวโรคภัยจะมา บางคนทำบุญด้วยความรีบเร่งเหมือนขอพรเอาไว้ก่อน แต่ลืมกลับมาถามใจว่า เรากำลังให้ด้วยเจตนาแบบไหนกันแน่ ไม่ใช่เรื่องผิดเลยครับ เพราะเราเรียนรู้แบบนั้นกันมาตลอด และก็ไม่ได้หมายความว่าการทำบุญภายนอกเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่พระพุทธองค์สอนไว้ชัดเจนว่า บุญที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น คือบุญที่เริ่มต้นจากการทำใจให้สะอาด วันนี้เราอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนทั้งหมดที่เราเคยทำ แค่เพิ่มมุมมองใหม่ว่า ทุกการให้ต้องมีความตั้งใจที่เบาอยู่ในนั้น ไม่ใช่การให้เพื่อขจัดปัญหาชีวิตแบบชั่วคราว แต่ให้เพื่อฝึกใจให้รู้จักละความยึดติดลงทีละน้อย และนี่เองครับ คือประตูแรกที่เราจะก้าวเข้าไปสู่ความเข้าใจใหม่ เกี่ยวกับคำว่าบุญ แต่ถ้าบุญแท้ไม่ใช่แค่การให้สิ่งของ แล้วพระพุทธองค์ทรงนิยามบุญว่าอย่างไรกันแน่ อะไรคือหัวใจของการสร้างบุญที่แท้จริงในตอนถัดไป เราจะย้อนกลับไปสู่คำสอนดั้งเดิมของพระพุทธองค์ เพื่อค้นหาคำตอบนั้นไปพร้อมกันครับ เพื่อจะเข้าใจคำว่าบุญให้ชัดเจน เราคงต้องย้อนกลับไปฟังพระพุทธองค์ ผู้ทรงรู้แจ้งแล้วอย่างถ่องแท้ ซึ่งพระองค์ได้ตรัสไว้ชัดเจนในพระไตรปิฎกว่า เจตนาหัง ภิกขเว กัมมัง วทามิ ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า เจตนาเป็นกรรม ข้อความสั้นๆ นี่แหละครับ คือรากฐานของทั้งกรรมและบุญ พระองค์ไม่ได้ตรัสว่า สิ่งของที่ให้ หรือพิธีที่ทำเป็นกรรม แต่เน้นที่คำว่าเจตนา ความตั้งใจ ความรู้สึกนึกคิดที่อยู่เบื้องหลังการกระทำ กล่าวอีกในหนึ่งก็คือ ต่อให้เราถวายของแพงแค่ไหน ถ้าในใจแฝงด้วยความอยากได้ผลตอบแทน หรือมีจิตริยา ผลแห่งบุญก็ย่อมเจือจางลง แต่ในทางกลับกัน แม้เราจะให้เพียงยิ้มเล็กๆ หรือหยิบของเล็กน้อยให้ผู้อื่น ด้วยใจที่เปี่ยมเมตตา บุญที่เกิดขึ้นก็สามารถลึกซึ้งและส่งผลต่อจิตใจเราได้อย่างมหาศาล ขอให้เราลองจินตนาการแบบนี้ดูนะครับ สมมุติว่าเรามีเพื่อนสองคน คนหนึ่งให้ของขวัญราคาแพง แต่ไม่มีความสุขในการให้เลย แต่อีกคนให้ของชิ้นเล็กๆ พร้อมรอยยิ้มและคำพูดที่อบอุ่น ระหว่างสองคนนั้น เราจะรู้สึกซาบซึ้งกับใครมากกว่ากัน จิตของเรารับรู้คลื่นของเจตนาได้อย่างแม่นยำ เช่นเดียวกับจิตของเราเองที่รับรู้ได้ว่ากำลังทำบุญด้วยใจแบบไหน พระพุทธองค์ทรงสอนว่า เมื่อบุคคลทำกุศลด้วยใจอันบริสุทธิ์ ผลย่อมบริสุทธิ์ตาม นี่คือธรรมชาติที่งดงามของบุญแท้ ไม่ต้องรอสะสมให้ครบร้อย ไม่ต้องไปหาที่ไกล แต่เกิดขึ้นทันทีที่ใจเราลดกิเลสได้ แม้เพียงเล็กน้อย บางครั้งการให้อภัยใครสักคน แม้เราจะยังเจ็บปวดในใจอยู่ แต่ถ้าเราทำด้วยความเข้าใจว่าเรากำลังปลดปล่อยตัวเองจากทุกข์ นั่นแหละครับ คือบุญที่ละเอียด ลึก และบริสุทธิ์ที่สุด และเมื่อเราค่อยๆฝึกเจตนาให้ใส เบา และบริสุทธิ์ขึ้น ผลลัพธ์ที่ได้อาจไม่ใช่โชคลาภทันตา แต่จะเป็นใจที่มั่นคง สงบ และมีพลัง ซึ่งจะกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเอง โดยไม่ต้องร้องขอ ตรงนี้เองครับ ที่พระพุทธองค์ตรัสถึงบุญในมุมที่ต่างจากความเชื่อทั่วไป และเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนความเข้าใจผิด ไปสู่ความเข้าใจแท้จริง ในตอนต่อไป เราจะไปต่อกันที่คำถามสำคัญว่า ถ้าบุญเกิดจากเจตนา แล้วเจตนาเปลี่ยนผลชีวิตได้อย่างไร กลไกของจิตและเหตุปัจจัยทำงานอย่างไร จนส่งผลเป็นบุญ เราจะมาเรียนรู้เรื่องนี้ในแบบที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังในส่วนถัดไปครับ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าบุญที่แท้จริง ไม่ได้วัดกันจากของที่ให้ แต่อยู่ที่เจตนาในใจที่ใสและเบา คำถามสำคัญก็คือ แล้วทำไมแค่เปลี่ยนเจตนาในใจ ถึงเปลี่ยนชีวิตได้จริง บางคนอาจรู้สึกว่าก็แค่คิดดี ใจดี มันจะมีพลังอะไรมากขนาดนั้น แต่ในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ชัดเจนว่า ทุกสิ่งในชีวิตของเราเกิดขึ้นเพราะเหตุ ไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นลอยๆ โดยไม่มีเงื่อนไขรองรับเลยครับ นี่คือหลักของปฏิจจสมุปบาท ธรรมะทั้งหลายย่อมเกิดแต่เหตุ และเป็นที่มาของคำว่า กรรม ซึ่งก็คือ การกระทำที่มีเจตนาเป็นรากฐาน พูดง่ายๆก็คือ เมื่อเหตุภายในเปลี่ยน ผลภายนอกก็เปลี่ยน เจตนาเปรียบเหมือนเมล็ดพันธุ์ ถ้าเราหว่านเมล็ดพืชที่ดีลงไปในจิตใจอย่างสม่ำเสมอ สิ่งที่งอกออกมาก็ย่อมเป็นผลลัพธ์ที่ดีตามมาแน่นอน เรื่องนี้ไม่ใช่ความเชื่อแบบงมงายครับ แต่เป็นกลไกตามธรรมชาติ เหมือนกับกฎแรงโน้มถ่วง ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่ มันก็ทำงานของมันอยู่เสมอ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ข้าพเจ้าอยากชวนคุณผู้ฟังนึกถึง อุปมาเรื่องน้ำในแก้ว ลองจินตนาการว่าจิตใจของเราก็เหมือนแก้วน้ำใสใบหนึ่ง ถ้าเราเอาช้อนมากวนอยู่ตลอดเวลา น้ำก็จะขุ่น แม้จะเป็นน้ำสะอาด แต่ก็ไม่มีทางใส แต่ถ้าเราหยุดกวน ปล่อยให้มันนิ่ง สิ่งตกตะกอนก็จะค่อยๆล่วงลง น้ำที่เคยขุ่นก็จะกลับมาใสได้เอง โดยไม่ต้องพยายามทำให้น้ำใส ใจคนเราก็เช่นกันครับ หากเต็มไปด้วยความเร่งรีบ ความอยากได้ผล ความกังวล แม้จะทำบุญ ก็ไม่ต่างจากการกวนน้ำขุ่นอยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อใดที่เราทำบุญด้วยใจสงบ ไม่มีความกลัว ไม่มีความหวังผลเกินไป แค่ให้ด้วยใจที่เบา ใจที่วาง บุญนั้นจะกลั่นเป็นความใสความสว่างในจิตโดยอัตโนมัติ นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ที่แท้จริง ไม่ใช่เพราะเราทำมากกว่าคนอื่น แต่เพราะเราทำอย่างรู้ทันและรู้ใจมากกว่าที่เคย เพราะฉะนั้นครับ ถ้าใครยังรู้สึกว่าทำบุญแล้วไม่เห็นได้อะไร ขอให้ลองกลับมาดูที่คุณภาพของใจ ตอนที่ทำบุญอีกครั้ง บางทีการเปลี่ยนเพียงนิดเดียวภายในใจ อาจเปลี่ยนผลลัพธ์ของชีวิตหลังจากนี้ก็เป็นได้ครับ และในตอนถัดไป เราจะไปต่อกับอุปมาที่ลึกขึ้นที่อธิบายว่า ใจของคนเราเปรียบได้กับสถานีส่งคลื่น และเมื่อเปลี่ยนคลื่นจิตได้ สิ่งที่ดึงดูดเข้ามาในชีวิตก็เปลี่ยนตาม คุณผู้ฟังครับ เราอาจไม่เคยรู้มาก่อนว่า จิตใจของคนเราไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นจากภายนอก แต่ยังเป็นผู้ส่งสัญญาณออกไปสู่โลกอีกด้วย พระพุทธองค์ตรัสว่า มโนเป็นประธาน มโนเป็นใหญ่ ทุกสิ่งสำเร็จด้วยใจ และในทางปฏิบัติจริง สิ่งที่เราเรียกว่าบุญ แท้จริงแล้วก็คือ พลังงานของเจตนาที่แผ่ออกไปจากใจเราอย่างเงียบๆ แต่ทรงพลังอย่างยิ่ง ลองนึกภาพตามดูนะครับ ถ้าหากจิตใจของเราคือสถานีส่งคลื่นวิทยุ ในแต่ละวัน เรากำลังตั้งคลื่นไว้ที่ความถี่ใด ถ้าเราเต็มไปด้วยความโกรธ ความกลัว ความอิจฉา เราก็กำลังส่งคลื่นเหล่านั้นออกไปในโลก และเมื่อผู้คนรอบตัวได้รับสัญญาณลบๆจากเรา ปฏิกิริยาที่เขาส่งกลับมา ก็มักจะเป็นลบเช่นกัน แต่หากเราจูนคลื่นของเราไว้ที่ ความเมตตา ความเข้าใจ ความสงบ คนที่อยู่ใกล้เราแม้ไม่รู้ตัวก็จะรู้สึกสบายใจ โอกาสดีๆ ก็มักจะวิ่งเข้ามาในชีวิต โดยที่เราไม่ต้องร้องขอ เหมือนที่หลายคนเคยพูดว่า บางคนมีเสน่ห์ โดยไม่ต้องพูดอะไร นั่นแหละครับ คือผลของคลื่นจิตที่ละเอียดลึกซึ้ง อุปมานี้ไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์สวยๆ แต่สอดคล้องกับหลักธรรมในพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง เมื่อเราหว่านพืชแห่งความปรารถนาดี สิ่งที่งอกออกมาก็ย่อมเป็นผลลัพธ์ชื่นใจ ไม่ต่างจากเมล็ดพันธุ์ชนิดเดียวกัน และตรงนี้เองคือคำอธิบายว่าทำไมการทำบุญด้วยใจที่เบา สงบ และบริสุทธิ์ ถึงสามารถดึงดูดความร่มเย็น ความสัมพันธ์ที่ดี และแม้กระทั่งโชคดี เข้ามาในชีวิตของเราได้ บางคนอาจมองว่านี่คือเรื่องของดวง แต่ในทางธรรมแล้ว ดวงคือผลรวมของเหตุที่เราสร้างไว้ และหนึ่งในเหตุนั้นก็คือ เจตนาที่เราส่งออกไปเป็นประจำทุกวัน ถ้าเราเปลี่ยนคลื่นจิตได้ เราก็เปลี่ยนสถานีชีวิตของเราได้เช่นกัน และการทำบุญ คือการเปลี่ยนคลื่นนั้นในทางที่ดี ให้ละเอียดขึ้น เบาขึ้น สะอาดขึ้น นี่คือเหตุผลที่ว่าบุญไม่ใช่เพียงพิธีกรรม แต่คือการปรับจูนคลื่นภายในของเรา และผลของมันคือความเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆขยายออกไป ทั้งภายในจิต และในโลกภายนอก ในตอนต่อไป เราจะไปต่อกันที่สิ่งสำคัญที่สุดครับ นั่นคือ แล้วเราจะฝึกใจสร้างบุญแท้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร มาร่วมกันเรียนรู้วิธีปฏิบัติเพื่อเปลี่ยนคลื่นจิตให้เป็นบุญที่แท้จริงครับ แล้ววิธีปฏิบัติล่ะครับ คุณผู้ฟังอาจกำลังคิดว่า ถ้าบุญแท้ไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงิน หรือพิธีกรรมใหญ่โต แล้วเราจะเริ่มต้นทำบุญจากภายในได้อย่างไร คำตอบไม่ยากเลยครับ เพราะการสร้างบุญแท้นั้นไม่ต้องใช้เงินทอง ไม่ต้องใช้เวลาเยอะ และไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงวันพระ หรือรอให้ชีวิตพร้อมก่อน สิ่งที่ต้องใช้จริงๆมีเพียงอย่างเดียว คือใจที่พร้อมจะลดกิเลส และเพิ่มความเมตตา นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของบุญที่แท้จริง เรามาเริ่มกันแบบง่ายที่สุดนะครับ เพราะบุญแท้ไม่ได้อยู่ในตำราหรือสถานที่ไกลโพ้น แต่อยู่ในจังหวะเล็กๆของความตั้งใจดีที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน 4 ขั้นตอนสู่การสร้างบุญแท้ในชีวิตประจำวัน 1. หายใจลึกๆ แล้วตั้งใจให้เบา ทุกเช้าก่อนลืมตาขึ้นมาเต็มที่ ลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วตั้งใจว่า วันนี้เราจะไม่รีบ เราจะไม่เร่ง เราจะใจเย็นกับตัวเองและผู้อื่น แม้เพียงคำสั้นๆแบบนี้ ก็เป็นการเปลี่ยนคลื่นจิตให้เป็นบุญได้แล้วครับ 2. ยิ้มให้ใครสักคนด้วยใจจริง บุญไม่จำเป็นต้องเป็นเงินเสมอไป บางครั้ง แค่รอยยิ้มที่เรายิ้มให้เพื่อนร่วมงาน หรือคำพูดดีๆ กับคนข้างบ้าน ก็สามารถสร้างพลังใจได้มหาศาล ให้ไปโดยไม่หวังอะไรตอบแทน นั่นคือเจตนาแห่งเมตตาที่แท้จริง 3. ให้อภัยแม้ยังไม่ลืม คนบางคนอาจทำให้เรารู้สึกเจ็บมาก แต่ถ้าใจเรายังยึด ยังเคือง ยังดึงความโกรธไว้ เราจะไม่มีทางรู้จักคำว่า ใจเบาเลย ลองเริ่มจากการคิดว่า เขาก็อาจทุกข์เหมือนกัน ไม่ต้องลืมทุกอย่างทันที แต่เริ่มจากยอมปล่อยวางทีละน้อย 4. ไม่เอาคืน แม้มีโอกาสเอาคืนได้ เวลาเราถูกตำหนิ ถูกหักหน้า ถูกใส่ร้าย ใจเรามักอยากตอบโต้ อยากเอาคืน แต่ถ้าช่วงนั้นเราหยุดไตร่ตรองได้สักนิด ว่าเราจะไม่เพิ่มไฟในโลกนี้อีก นั่นแหละครับ คือบุญชั้นสูงที่กำลังเกิดขึ้น เพราะบุญไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอทำ แต่เป็นพลังที่ไหลอยู่ผ่านทุกการกระทำเล็กๆของเรา ตราบใดที่เราทำด้วยใจเบา ใจเมตตา ใจที่พร้อมจะปล่อยวาง เรากำลังสร้างบุญตลอดเวลา โดยไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำครับ และในส่วนถัดไป เราจะมาสรุปแนวทางการฝึกอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การสร้างบุญแท้ กลายเป็นนิสัยใหม่ของจิต ที่ทำให้ชีวิตเราค่อยๆเบา และเปลี่ยนแปลงได้อย่างถาวรครับ คุณผู้ฟังครับ สิ่งสำคัญที่สุดของการสร้างบุญแท้ ไม่ได้อยู่ที่ทำมากหรือทำเร็ว แต่อยู่ที่ทำสม่ำเสมอ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของจิตใจเรา บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในระยะยาว ไม่ใช่บุญที่ทำเพราะมีโอกาส แต่คือบุญที่เราฝึกทำจนเป็นนิสัยทางใจ โดยไม่ต้องฝืน ข้าพเจ้าอยากชวนคุณผู้ฟังลองสร้างกิจวัตรง่ายๆ ที่เปลี่ยนคลื่นจิตของเราในทุกเช้าและทุกคืน เริ่มต้นวันใหม่ด้วยเจตนาที่เบา หลังตื่นนอนอย่าเพิ่งรีบคว้ามือถือ หรือดึงความคิดเข้าหาโลกภายนอก ให้นั่งนิ่งๆ สัก2 นาที หายใจลึกๆ แล้วน้อมจิตแผ่เมตตาออกไป ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุข เป็นสุขเถิด ขอให้ตัวข้าพเจ้าเอง จงมีแต่ใจที่เบา ใจที่วาง แม้จะดูเหมือนเป็นแค่คำพูด แต่จิตเราจะค่อยๆจูนเข้ากับคลื่นแห่งบุญ ตั้งแต่ต้นวัน และสิ่งนี้จะส่งผลทั้งวัน โดยไม่รู้ตัว ปิดวันด้วย ใจที่ขอบคุณก่อนนอน ให้นึกถึงหนึ่งสิ่งที่เราได้ให้กับใครในวันนี้ อาจจะเป็นคำพูดดีๆ การให้อภัย หรือความอดทนต่อเรื่องที่เราอยากโต้ตอบ แค่รู้สึกขอบคุณตัวเองอย่างอ่อนโยน เรากำลังเติมบุญกลับเข้าใจ ให้จิตได้พัก เหมือนน้ำที่ตกตะกอนในยามสงบ ทำแบบนี้ทุกวัน บุญจะกลายเป็นสนามพลังของชีวิต เมื่อบุญกลายเป็นสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เรารู้สึก สิ่งที่เราทำวันละนิดแต่สม่ำเสมอ เราจะพบว่าชีวิตเริ่มเปลี่ยนโดยไม่ต้องดิ้นรน ใจจะเบาแม้ภาระยังอยู่ ใจจะเย็นแม้โลกยังวุ่น ใจจะมีพลังแม้จะเหนื่อยในบางวัน นี่คือผลของการสร้างบุญจากภายใน โดยไม่ต้องใช้เงินสักบาท ไม่ต้องรอใครอนุโมทนา และไม่ต้องรอให้ชีวิตสมบูรณ์ก่อนค่อยเริ่ม เพียงเราทำด้วยใจที่ตั้งมั่น และทำต่อเนื่อง บุญแท้จะค่อยๆสะสมเป็นคลื่นใหม่ ที่พาเราเคลื่อนออกจากวังวนแห่งทุกข์ เข้าสู่ชีวิตที่เบา โปร่ง และมีความหมายขึ้นเรื่อยๆ และนี่แหละครับ คือคำตอบของคำถามที่เราถามไว้ตั้งแต่ต้นว่า ทำไมเราทำบุญแล้วยังทุกข์ คำตอบอาจไม่ใช่ว่าเราทำไม่พอ แต่อาจเป็นเพราะเรายังไม่ได้เริ่มต้นที่ใจอย่างแท้จริง ดังนั้นโดยสรุปแล้วครับ บุญแท้ที่ช่วยให้ใจเราค่อยๆหลุดจากวังวนของความทุกข์ อาจจะไม่ใช่การถวายสิ่งของราคาแพง หรือการทำพิธีใหญ่โตเสมอไป แต่คือการเปลี่ยนเจตนาในใจให้เป็นกุศล เป็นการปล่อยของหนักในใจ และเริ่มฝึกให้ใจเราสว่างขึ้นวันละนิด นี่คือการลงทุนที่ไม่ต้องใช้เงินทองหรืออุปกรณ์ใดๆ แต่ให้ผลตอบแทนเป็นความเบาในปัจจุบัน และเป็นพลังดีที่ส่งต่อไปสู่อนาคต ได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดเลยครับ เพราะฉะนั้นหากคุณผู้ฟังเห็นว่าธรรมะชุดนี้ช่วยขยับความเข้าใจของเราให้ลึกขึ้น สบายขึ้น และเบาขึ้น เพื่อเป็นการเจริญในธรรมและปัญญา และเป็นแรงใจในการเผยแผ่ธรรมะให้กว้างไกล ขอเชิญร่วมอนุโมทนาโดยการกดไลค์ กดติดตาม และแบ่งปันธรรมะจากช่อง ธรรมะในมุมมืด ต่อไป ขอบพระคุณจากใจครับ